สัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสาวอลิสาชาวเวียงอายุ32ปีเริ่มปฏิบัติหน้าที่บรรจุแต่งตั้งวันที่22กรกฎาคมปีพุทธศักราช2563ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเจดีแม่ครัวช่วยราชการสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับปถมศึกษาปีการศึกษา2,543โรงเรียนบ้านถ้ำผาลาดจังหวัดพะเยาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นปีการศึกษา2,546โรงเรียนฝ่ายกวางวิทยาคมจังหวัดพะเยาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายปีการศึกษา2,549โรงเรียนฝ่ายกวางวิทยาคมจังหวัดพะเยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิชาเอกภาษาไทยปีการศึกษา2555มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่การปฏิบัติการสอนพระพเจ้าปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทยสอนในระดับชั้นปรถมศึกษาปีที่5ทับ1ถึง5ทับ2ระดับปถมศึกษาปีที่6ทับ1ถึง6ทับ2จำนวน18ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายข้าพเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากกลุ่มงานต่างๆซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นร่วมชั้นปถมศึกษาปีที่6ทับหนึ่งสปฏิบัติหน้าที่สอนกลุ่มสาระภาษาไทยชั้นปถมศึกษาปีที่5ทับหนึ่งถึงหทับสองและชั้นปถมศึกษาปีที่6ทับหนึ่งถึงหทับสองสา ปฏิบัติหน้าที่จัดทำงานเอกสารในชั้นเรียนออมรั์นักเรียน 4. ปฏิบัติหน้าที่งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. ปฏิบัติหน้าที่สอนลูกเสือสามัญชั้นประถมศึกษาปีที่4ถึงปีที่6ตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ ด้านที่1การประเมินผลการปฏิบัติตนวินัยและการรักษาวินัยข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการแสดงออกทางอารมณ์ปริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศะต่อผู้เรียนผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานคุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังขารวัตถุ4เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นผูกไมตีเอื้อเฟื้อเกลื้อกูลกันแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศะต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานและยังสอดแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปในบทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จรรยาบรรณวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูโดยมีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถการดำรนชีวิตตามหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักธรรมของศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรู้จักขยันประหยัดและอดทนอีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงจิตวิญญาณความเป็นครูข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้เชื่อมั่นเห็นคุณค่าไม่สร้างความเสื่อมเสียมีความรักและศรัทธานในวิช,ชาชีพอย่างแท้จริงนำความรู้และทักษะที่ตนเองมี ถ่ายทอดให้กับผู้เรียนโดยไม่ได้ผิดบังข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม,มอยู่เสมอเพื่อพัฒนาตนเองและเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพพยายามป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนเช,ชิงลบ ต่อวิชาชีพทุ่งเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพมุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้านที่2การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ออกแบบการจัดการเรียน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีกิจกรรมที่หลากหลายมีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบนำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนนเพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบและรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไปการบริหารจัดการชั้นเรียนคพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบ,บวนการคิดการแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นรู้จักดูแลรักษาความสะอาดจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่สภาพ และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหาการพัฒนาตนเองข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมอบรมสำนาหรือเรื่องวิชาที่สอนเทคนิคก,กระบวนการต่างๆศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทางเรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อให้เหมาะสมกับข้าราชการสุภาพอ่อนน้อมปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น ทั้งในการทำงานและปรับตัวเข้ากับผู้เรียนการทำงานเป็นทีมข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ตัวรู้จักการให้และการแบ่งปันช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนมีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายรวมกับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไปและทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพรวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชนเพื่อให้งานสำเร็จรุ่รวงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยีข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นสื่อมัลติมีเดียสื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์และใช้ทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ต่อวิชาชีพและผู้เรียนขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่3ขอขอบพระคุณค่ะ